ธรรมะสวัสดีครับเพื่อนสมาชิกเพจพระบุญนพสุทธสีโล นิลาลัย ศูนย์สื่อการสอนพุทธศาสนาวัดสวนวางตำบลแม่นางขาวอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงา วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ ผลิตสื่อการสอนนะครับ วงล้อหมุนรูปทรงเรขาคณิตสำหรับอนุบาลปฐมวัยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็มาดูกันว่า สิ่งที่เราจะต้อง ตระเตรียมเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์ต่างๆก็คงเหมือนกับ สื่ออื่นทั่วไปก็คือ เครื่องปรินเตอร์ กระดาษโฟโต้120 หรือ 130 แกรม เครื่องเคลือบพลาสติก แผ่นพลาสติกเคลือบ A4 นะครับหมุดทอง2ขา แล้วก็ แผ่นยางแม่เหล็ก นะครับสกอตเทปใสแล้วก็เป็น เทปกาวสองหน้า แล้วก็แผ่นสังกะสี 25.5 คูณ 19 เซน แล้วก็ฟิวเจอร์บอร์ด 1 แผ่น 52 คูณ 36 เซน อันนั้นก็จะเป็น แผ่น ตัวแบบชิ้นส่วนปริ้นออกมาเพื่อประกอบนะครับอุปกรณ์ต่างๆก็มีคร่าวๆดังนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะมาเริ่ม ลงมือผลิตกันเลยนะครับ ครับขั้นตอนอันดับแรกนะครับ นี่จะเป็น ชิ้นส่วนนะครับ ตัวแบบ นี่คือตัวแบบวงล้อหมุน รูปทรง เรขาคณิตนะครับตัวนี้เราปริ้นด้วยกระดาษโฟโต้120 แกรมหรือ 130 แกรมจะมีอยู่2แผ่นตัวแผ่นพื้น แผ่นแบบนะครับแล้วก็อีกชิ้นอีกแผ่นหนึ่งนี่เป็น ชิ้นส่วนรูปทรงเรขาคณิต แล้วก็มีเข็มนาฬิกา ตัวชิ้นส่วนต่างๆนี่เราจะตัดนะครับ ตัดเป็นชิ้นชิ้นตัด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 พอเราปริ้นเสร็จแล้วก็ตัดเป็นชิ้นชิ้นตัดเป็นชิ้นชิ้นก่อนนะครับ ตัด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 เสร็จแล้ว ทั้งหมดเราก็จะไปเคลือบพลาสติกนะครับ อันนี้เราเคลือบพลาสติกละ ตัวนี้ตัวแบบเคลือบพลาสติกแล้วส่วนชิ้นส่วนก็จะเป็นอย่างนี้เราตัดเสร็จเราเคลือบเสร็จแล้วก็มาตัดอีกทีก็จะได้เป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับ อยู่ที่เห็นอยู่นี้นี่คือชิ้นส่วนที่เราตัดแล้ว โอเค อันดับแรกก็ ตัวแบบนะครับ เราก็จะ ตอกตาไก่ โอเค ตอกทะลุเป็นรูนะครับ เข็มนาฬิกา ตอกทะลุเป็นรู นะครับ อันนี้ทะลุเป็นรู จากนั้นเราก็ใช้ หมุดทอง หมุดทองสองขานะครับ หมุดทอง สองขา แล้วก็เป็นแหวนวงกลม ซื้อตามร้านพวกขายเครื่องมือก่อสร้าง อะไรรถยนต์ ร้อย เสร็จแล้วก็ร้อยไปด้านหลัง ก็ติดสกอตเทปใส่ โอเคครับ นี่เราหมุนได้นะ หมุนคล่องวันนี้ ด้านหลังก็ติดไอ้ เทปกาวสองหน้านะครับ อันนี้ติดไปแล้วบางส่วน ก็ติดเพิ่ม จากนั้นก็เอา อันนี้แผ่น สังกะสีนะครับ ติดเทปกาวสองหน้านี้ติดไปด้านหนึ่งนะ ติดอีกด้านหนึ่ง แผ่นสังกะสีเนี่ยมันจะคม เพราะนั้นเราใช้ต้องระวัง ปิดต้องคือต้องซ่อน ไม่ให้เห็น ไม่งั้นจะบาด เวลาเด็กใช้ จะบาด เพราะนั้นตรงนี้เราต้องระวังให้มาก ที่สุด แล้วก็ทำการลอก สังกะสีมันจะติดกับตัว แผ่นยางแม่เหล็กมันจะ เราตัว รูปทรงเรขาคณิตไปติดแผ่นยางแม่เหล็กแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น กระดาน แม่เหล็กให้ตัวแผ่นมันสามารถ ติดได้ นะครับ โอเคทีนี้เราก็ ติดตรงที่เรากะเรา ขีดมาแล้ว วางแนวไว้เรียบร้อยแล้ว ติดเพิ่มหน่อย ลอก ติดนี่ ติดตรงรอยที่เรา ขีดไว้แล้ว อันนี้ก็ ลอก เข้าสองหน้า โอเค อันนี้ได้แล้ว อันนี้เราก็จะติด แผ่นยางแม่เหล็กนะครับอันนี้ติดไปแล้วบางส่วน ลอกแล้วก็ติดด้านหลัง มีขายเป็นม้วนนะครับกับเป็นแผ่น ขนาด A4 โอเค เวลา เล่นนะครับก็ให้เด็ก หมุนที่ เข็มนาฬิกา ตรงกับอะไร อันนี้ สี่เหลี่ยมคางหมูก็ต้องหา เด็กต้องหา หยิบสี่เหลี่ยมคางหมูมาใส่ โอเค หมุนไป สามเหลี่ยม ดูสามเหลี่ยม ปึ๊บ ใส่ให้ตรง โอเค สี่เหลี่ยม ก็ สี่เหลี่ยมผืนผ้า สามเหลี่ยม ต้องหา สามเหลี่ยม ดาว ดาว หาดาวให้เจอ สี่เหลี่ยมจัตุรัส ปึ๊บ ห้าเหลี่ยม สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยใส่เด็กก็จะหมุนอย่างนี้ไปเรื่อย นะครับก็วงกลม ปึ๊บใส่วงกลมหมุนไปเลย ห้าเหลี่ยม ดาว หมุนไปจนกว่าจะ ครบนั่นนะ สี่เหลี่ยมจัตุรัส ตัวนี้มันจะเป็นแม่เหล็ก มันจะติดได้นะถ้าเราตั้ง จะติดได้นะครับ ครับก็อันนี้ก็จะเป็นสื่อการสอนสำหรับเด็กอนุบาลปฐมวัยเราก็ไป นำไปประยุกต์ใช้สอนได้นะครับ ครับสำหรับ การสาธิต สื่อการสอนวงล้อ หมุนรูปทรงเรขาคณิตก็เสร็จเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าคุณครูจะนำ ไปผลิตแล้วก็นำไปสอนให้กับเด็ก อนุบาลปฐมวัยเด็กเล็กๆนะ ก็จะได้เรียนรู้ วิชาคณิตศาสตร์รูปทรงเรขาคณิตนะครับก็ จะทำให้เด็กเพลิดเพลินและสนุกสนานไปเรื่อย นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ติดตามผลงานสื่อการสอนใหม่ๆ ได้จากที่เพจพระบุญนพสุทฺธสีโลนิลาลัยนะครับ เราพยายามจะผลิตสื่อการสอนใหม่ๆ ในรูปแบบต่างๆ โดยเฉพาะวิชาพุทธศาสนาหรือวิชาอื่นๆ ที่เป็นประโยชน์นะครับ ธรรมะสวัสดีครับ ขอให้มีความสุขกับการผลิตสื่อและนำสื่อไปใช้ในการสอนนะครับ จากศูนย์สื่อการสอนพุทธศาสนาวัดสวนวาง ตำบลแม่นางขาว อำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงาครับ ธรรมะสวัสดีครับ